โย โย โย
เงี้ย
โย่และนี่คือเสียงจากเด็กวาดแข็งแรงเหมือนกับเหล็กงาด
แล้วนี่ก็สิ่งเด็กว่า แข็งแรงเหมือนกับเอกงาด
พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะจันนี่มันก็ต้องกิ้งมาก่อนได้เวลาสิงมันก็ต้องวิ่งมาบอกก่อนจะวิ่งก็คงต้องปีนมาก่อนและถ้ามึงยังไม่สิงก็คงต้องดินไปก่อน
SIT THE GAME เด็กน้อยและผู้ใหญ่ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดี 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 สวัสดีครับ <laughs> อยู่กับผมอีกแล้ว SIT THE GAME SIT THE GAME ชุดเกราะมาใหม่ชุดเกราะ เหนี่ยวนำไฟฟ้า ป้องกันปืนเทเซอร์ กระบองของตำรวจเอ้ย สามารถเอ่อป้องกัน เทเซอร์แบบ แบบเวลาเราหนีตำรวจอยู่เนี่ยเราสามารถป้องกันปืนจากเทเซอร์ตำรวจได้นะ แล้วก็ไม้กระบองก็ป้องกันการ stun ได้ด้วย ก็คือเป็นการป้องกันเอ่ออาวุธของตำรวจเนี่ยไม่ให้ stun เราได้นั่นเอง และมันอยู่ตรงนี้นะครับเอ่อ ตรง เอ็น พี ซี ช่างทำชุดนะครับ จะสามารถ craft ชุดเกราะเหนี่ยวนำไฟฟ้าได้ อ่าเป็นอัปเดตใหม่ที่สำหรับสายหนี สายปล้น สายขโมย นี่ถูกใจแน่นอน เพราะว่าป้องกันตำรวจได้ ถือว่าดีเยี่ยม เอ่อวิธีการมาก็ใน จี พี เอส แล้วก็ร้านค้า ร้านชุดเกราะนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะ อ่านี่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  มันจะใช้อะไรในการ craft บ้าง มาดูกันครับ เกราะเหนี่ยวนำไฟฟ้า เมื่อเรา craft เราจะได้มาสามชิ้นนะครับ อ่า มันก็จะใช้เหล็กสองก้อน แก๊สสะสมพลังงาน ยี่สิบ แล้วก็เงินอีกหนึ่งหมื่นห้า อันนี้คือผมลอง craft แบบว่า ไม่มีของก็คือจะ craft ไม่ได้ อ่า ส่วนผสมนี้หาง่ายมาก หาแค่เงิน ของสองอย่างแค่นั้นก็ได้แล้วนะครับ ถือว่าทำได้ไม่ยาก ถือว่าง่ายเลยทีเดียวเชียวนะสำหรับสายโจร ก่อนอื่นมาหาเหล็กกันก่อนเลยนะครับ หาเหล็กแค่สองชิ้นสองก้อนเอง นี่เอ่อเหมืองจะอยู่ตรงเอ่อนี่แหละรางรถไฟตรงนี้นะครับ ใกล้หมู่บ้าน ตรงนั้นแหละอืมมาขุดเหล็กกันเลย ไปครับ วิ่ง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 เดินเข้าไปเข้าไปเข้าไป ไปซื้อพลั่วก่อนเลยนะครับ ซื้อพลั่วให้เรียบร้อย พลั่วก็สามร้อยบาท ทีนี้เราก็ไปอยู่ตรงกองเอ่อพวกกองดินที่มีแร่ต่างๆผสมอยู่นะครับ ก็ขุดหาเลย จ้วงเข้าไปเลยเนาะอืม จ้วงจ้วงจ้วงก็ขุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหาเศษแร่ได้ครบเศษแร่เหล็กเมื่อแร่เหล็กครบก็เอาไปหลอมหลอมได้หนึ่งชิ้นสองชิ้นก็เอาไปคราฟได้เลย นะจ๊ะ ปึ๊บปึ๊บทำไปเรื่อยๆเลยครับได้แร่อะไรแล้วเราก็เอามาหลอมที่ตรงนี้นะครับจุดสกัดแร่ อ่าสกัดแร่ให้มันเป็นเอ่อเป็นแร่ เป็นชิ้นเป็นอันอ่าเอาเศษแร่มาประกอบกันนั่นเอง มาดูแก๊สสะสมพลังงานบ้างนะครับ มันหายังไงครับเป็นงานใหม่นะครับงานนี้ ทำง่ายมากเลยก็ เอ่ออยู่ตรงเขื่อนนะสำหรับงานนี้มากันได้เลยนะครับ จี พี เอส ก็มีนะเออ ในหมวดหมู่ทำงานถูกกฎหมายนะครับเป็นงานใหม่เนาะ อ่ะเข้าไปข้างใน กดใส่ชุดให้เรียบร้อยปึ๊บ วิ่งตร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 ง ไปถอดแกนพลังงานที่สะสมเอาไว้มากมาย ปึ๊บ อ่ะถอดกดเอ็นอ่ะเสร็จแล้วไปไหนต่อครับเสร็จแล้วก็เดินลงไปข้างล่างนะ ปึ๊บอ่ะเสร็จเรียบร้อย ไปไปข้างล่างกันเลยนะครับ ไป เราได้มาละแกนพลังงานมันจะอยู่ในรถเข็นอันใหญ่เบ้อเริ่มเลยแหละเดินลงไปเลยปึ๊บ นี่มาไว้ตรงนี้ ปั๊บเราก็จะได้มาแล้วแกนสะสมพลังงานสามารถเอาไปขายได้ แล้วก็เอาไปคราฟได้นั่นเองมามาหาช่างทำชุดเกราะครับ มาคราฟกันเลยนะครับหาส่วนผสมอะไรเรียบร้อยครบละ นี่คราฟเลย เหล็กสอง แกนสะสมพลังงานยี่สิบ แล้วก็เงินหนึ่งหมื่นห้าพัน อ่าได้มาแล้ว เราก็ได้ชุดเกราะมาจำนวนสามชิ้นนะครับเปิดกระเป๋าดู อ่ากระเป๋าชุดเกราะอ่ากระเป๋าเก็บชุดเกราะ นี่เราจะได้สามชิ้นแล้วก็สามารถบรรจุสูงสุดได้สามชิ้นเท่านั้นนะครับ แล้วเกราะเนี่ยมันจะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับแค่มีเราเอ่อแค่เรามีเกราะอยู่ในกระเป๋าเราก็สามารถเปิดใช้งานได้อัตโนมัติเวลาตำรวจยิงมาเนี่ยมันก็จะใช้งานทันทีเลยนะครับ หนึ่งนัดหนึ่งชิ้นนั่นเอง สามารถโอนให้กันได้นะ เรามาทดสอบชุดเกราะกับตำรวจเลยนะครับเวลาโดนยิงเทเซอร์จะเป็นยังไง ปึ๊บเดินโดนยิงแล้วก็เดินต่อได้เลยวิ่งต่อได้นะครับ แล้วก็เราก็จะเสียเกราะไปหนึ่งชิ้นแล้วก็มันจะขึ้นจำนวนคงเหลือไว้ให้ด้วย อ่าแบบนี้เลยนะครับ <laughs> ไม้กระบองก็โดนเหมือนกันนะอ่าเดี๋ยวให้ดูไม้กระบองก่อนนะ ไม้กระบองตำรวจ ปกติตีสตันนะเนี่ยเวลาเราโดนตีเวลามีเกราะอยู่แล้วก็จะโดนแค่ โดนผลักเล็กน้อยแล้วก็เดินต่อได้เลยไม่ติดสตันนานๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกในการหนีตำรวจอีกทางหนึ่งเลยนะครับคลิปนี้สั้นๆง่ายๆไปแบบรวดเร็วเข้าใจกันง่ายเนาะไปละจ้าไม่เจอคลิปว่าอ่า